เอาละครับพวกกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง BMT TV นะครับอ่าวันนี้เราจะมาเล่น Funky Friday กัน อืม อืม วันนี้ผมจะมา อุ้ยสองวีสองแฮะ เดี๋ยวเราไปหาคนเล่นกันดีกว่าครับ นี่ไง เจอพอดีเลย เทปเอาเพลงที่ผมค่อนข้างที่จะชอบ อ่าเพลงวอร์ม โอ้โหตัวสี่สามทันไหม ไม่ทัน โอ้ โอ้โห ภาพขาวดำ ภาพขาวดำ เพลงอะไรวะ เพลงอะไร <laughs> จะสู้แซนเราได้อะโอเค เพลงไออะไรวะ ไม่รู้ ลืมมด ลืมชื่อมด อืม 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 เพลงมันง่ายไปปะเดี๋ยวคะแนน เออ เดี๋ยว เอ้า อีฟิตทำพึกเล่นอะไรกันไม่รู้จะไปหาคนเล่นเก่งๆกันเอ้ยมาแลบกับไอ้ถูกนี่ดีกว่าโอ้ยสามสิบวิเอ้ยรอไปนี่จะเริ่มแล้วอู้มาแล้ว มา
Битбокс батл с кактусом.
อืม โอ้ยพลาดโอ้โห มันเยอะมาก โอ้โห ยากว่ะ อืม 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 มา โอ้โห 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 พลาด ดับเบิลแบส บิดบล็อกมันเลยเจ็ดแสนเจ็ดแสนแล้ว โอ้ยหืม โอ้ยพลาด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 อ๋ออ๋อโอเคจบละ เอ่อ ได้ไมบราอีกแล้ว ใครจะมาเล่นกับอามังคนนี้ โอเค ไม่น่ามีเฮ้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 ไอ้ลุงขอเล่นด้วย เอาเพลงวอร์มของฉัน อยู่ไหนฮะเนี่ย โอ้ยสิ เอาด่านนี้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ด่านนี้ต่างหากนี่ ด่านนี้ ด่านโปรดของผมโคตรจะสวยอ่ะ รออีก โอเคจะเริ่มแล้ว มา ผมขอเงียบๆนิดหน่อยนะครับ อาจจะพูดไม่ได้เยอะ แต่ก็พูดได้ ถ้าอะไรของมันวะโยกซ้ายโยกขวา มา ติดลูกศรเขาเป็นสีชมพูหมดเลยฮะ สีสวยดี เขาน่าจะเป็นผู้หญิงนะ เขาน่าจะเป็นผู้หญิง ผมไม่ได้ปรับอะไรมาก มันค่อนข้างที่จะแหลกนะครับ เพราะว่าผมอัดแล้วมันกินเครื่อง ใช่ ค่อนข้างที่จะแหลกนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ผมเล่นไม่ค่อยเก่ง รอผมมีคอมแรงๆนะครับ ผมจะเล่นได้ดีๆแน่นอนอืมเพลงนี้โคตรเพราะเลย What in cross in burn cross หรือเปล่า อ่านผิดก็ขอไปนะครับ ใครอยากโหลด หรือใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมปนี้ไว้เอาไว้ให้นะครับ โคตรสนุกเลยแมปนี้บอกให้ อ่า โอเค เย้ โอ้เฮ้ยยังไม่จบเอ้ย What the heck <laughs> ไออวางแอสเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโคตรจะเยอะ คนนี้เขาเทพอ่ะ โอ้โห โอ้โห ผมไม่ค่อยเก่งมากนะครับ ผมไม่ได้ฝึกอะไรเยอะผมไม่ได้เล่นอะไรเยอะ Funkin' Friday Night Funkin' โอเค <laughs> เหนื่อยเลยทุก ผมจะเล่นสักประมาณห้าตานะครับผมจะ เฮ้ยเพิ่ม เฮ้ย Builderman มีคนแต่งตัวเป็น Builderman ด้วยยอดนี่ อ๋อเป็นบอทอ๋อโอเคนึกว่าเป็นคน อืม เอาไปหาคนเล่นต่อโอ้ยคนนี้ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง เอา Burning in Hell แล้วกันนี่ แต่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 บอกเลยมาก โคตรจะแต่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 แล้วก็แต่แต่แต่โอ้ยพอ มา Burning in Hell
Three, two, one, go!
เอาล่ะเพื่อน พร้อมยัง Burning in Hell อะนะ ผมผมไม่เคยเห็นเพลงนี้นะใน mod Inver Cross Inver หรือ Inver วะ เออไม่เป็นไร Inver Cross นั่นแหละ ทีนี้ผมไม่เคยเห็นใน mod Inver Cross นะผมคิดไปเอง ไม่ไม่รู้ มันเป็นพินลับหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ที่รู้ทีเขาคะแนนนำหมดแล้ว มา นี่มัน เพลงในฮอตแลนด์ ผมเคยเล่นอันเดอร์เทล นี่มันเพลงในฮอตแลนด์ อ่าโอเคไปแล้ว จากแต่งกูแต่งตัวเป็นแซนอยู่แล้วนะ ก็ต้องควบคู่กับแซนหน่อยนะ มา ว่าเพลงยังไม่จบยัง นั่นหรอมั้ง Friday night funkin มันน่าเป็น เย้ จีจี จีจีทำ อะไร เฮโย มึงนั่งอยู่ตรงนี้นานแล้วนะมึงเพลงยังไม่จบเลย อืม หาคน ที่จะมาเป็นพวกอำนาจกับเขา กับท่านที่ ที่ชื่อว่า มิสเตอร์อาที นะครับ เจ็ด เฮ้ยเพื่อน เพลงอะไรของ คุณ มีคนไหมเอ่ยมีคนไหมเอ่ยเอาแบทไทม์เป็นไงเขาเล่นเลยเลยเลยเขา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 เลือกแล้วเย่ Burning Hell เย่อ้าวผมบักเออผมบัก ผมบัก ช่วยผมด้วยผมบัก อ่า ผมบัก โอเคหาย อ๋อ ตัวกูหายไปไหน บัก เฮก ระดับเอ็กเพร โอ้โอเค จะไหวไหม ทำไมมันง่ายจังเลย เป็นแบบรีมิก เอ่อกริตเตอร์ไม่รู้เหมือนกัน เป็นชื่อกริตเตอร์มั้ง ง่ายมาก ก็เพลงสนุกดีนะ เออสนุกเพราะมันรีมิกไง ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีดีดำเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีดำ ง่ายง่าย มันจะยากเพราะมันแหลกอ่ะเพราะมัน ฉันอัดคลิปฉันเลยแหละ เฮ้ยเพื่อนมันจะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นพวกจะเออเลือไปไหนวะ เฮ้ยเพื่อนระวังดาบในฟันคออะไรนะ เออเออ แล้วระวังแกตเตอร์บัตเตอร์กูโกรธด้วยไม่มึงตายแน่ มา จบ เออพอยัง โอเคหายบัก กี่เพลงแล้ววะสามเพลงอ่ะอีกสองเพลงแล้วกัน คลิปนี้ ไม่รู้ดิ ไม่ไม่สั้นเท่าไหร่ <laughs> โอ้ เราเจออามัง เฮ้ยเพื่อนมันซ่อนอะไรอยู่ในนี้ แจมด้วยขน แจมด้วยขน <laughs> ต้องมีสองสัตว์ด้วยแจมด้วยขนนะ <laughs> มา ที เอส แมส ดอท อี เอ เอ ถ้ามึงผ่านได้มึงไม่ใช่มนุษย์แล้ว ผ่านได้กูว่ามึงไม่ใช่มนุษย์ เฮ้ยไอ้นี่มาถือดาบไฟ ฟ้าเอ้ยผมหมายถึงไฟไฟฟ้านะ ไม่ใช่ไฟฟ้าแบบไฟช็อตอะ แบบพลังงานไฟฟ้านะไม่ใช่นะ หมายถึงไฟสีฟ้านะ ว่ามันว่าไฟสีฟ้ามันโคตรจะร้อนเลยใช่ปะ โอ้ย ผ่านได้มึงไม่ใช่มนุษย์แล้วว่า เออถ้ากูผ่านได้กูก็ไม่ใช่มนุษย์เหมือนกัน ฮ่าฮ่า กูมีพี่คนนี้ไง โอ้โห โอ้โหตัว อ้า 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 เย่ สุดท้ายมา เจ้าดราก้อนบอลดราก้อนบอล ต้องเจอเพลง อะไรวะ เอาเพื่อนเรียกอ่าโอเคโอเคเราขอเลือกด่านนะ เอาเพื่อนเอาอะไรหมา เอาดัตเทลแล้วกันชอบดัตเทล Last Hope ได้อ่ะอย่างนี้แล้วกัน ดี ไอ ได้ เรียกว่าอะไรไม่รู้ หยอกหยอกผมรู้แหละแต่ว่าไม่อยากพูด
Three, two, one, go!
โอ้โหปกติมันไม่แหลกขนาดนี้นะไฟโอเค โอ้ ผมมาบาดเป็นดัตแซน ผมผิดไม่ใช่เพราะอะไรนะ ถ้าถ้าเล่นตัวจริงอ่ะ ผมผิดไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะมันมีลูกศรไอ้กดแล้วติดพิษเยอะโคตรโคตรเลยอ่ะ แล้วผมก็เลยชิบหาย A O E U R R E U E E R U R A E O ทำไมมันแหลกจังเลย มันจะแล้ววะ เออรอผมมีคอมแรงนะฮะท่านผู้ชมผมไม่มีคอมแรงเลยผมก็ อัดคลิปไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่นะครับก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับอืมใช่ใช่ รอผมมีคอมแรงๆนะฮะ อ๋อ อายอยอาย ทำไมผมรู้สึกว่าโมโหกับความแหลกขี้หายเลยวะ มาเลยเพื่อน เพื่อน โอเค กำลังจะตายในสิบล้านวิ นาน เอาล่ะ โอเคนะครับก็ โอเคนะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงตลอดนะครับ ก็ บ๊ายบายบุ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 ย